การใช้ภาษาธรรมดาในการให้ความรู้และสื่อสารกับผู้ป่วยนั้นมีความสำคัญอย่างไร คิดง่ายๆอย่างนี้ค่ะ เมื่อเราออกจากท้องแม่เด็กทารกที่คลอดออกมา แม้จะยังพูดไม่ได้ แต่เขาพยายามสื่อสารกับผู้เป็นแม่ นั่นคือทักษะการสื่อสารติดตัวเรามาตั้งแต่เราเกิด และเมื่อเราโตขึ้น ทักษะการสื่อสารก็สามารถแสดงออกในรูปของวจนภาษา นั่นก็คือทักษะการพูด ดังนั้นเวลาเราพูดถึงทักษะการสื่อสาร เราไม่ได้หมายถึงภาษาที่เราพูดออกจากปากเพียงอย่างเดียว แต่เราหมายถึงการสื่อสารทุกชนิดที่เราพยายามสื่อถึงผู้รับสาร ไม่ว่าจะเป็นทั้งวจนภาษา คือภาษาพูด หรืออวจนภาษา หรือภาษากาย ในการที่จะทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพนั้น เราต้องใช้ทั้งวจนภาษาและอวจนภาษาควบคู่กันไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในการให้ความรู้ผู้ป่วยด้วยภาษาธรรมดาก็เช่นเดียวกัน ทักษะการสื่อสารจึงเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะพัฒนาทักษะด้านอื่นๆของบุคคล การสื่อสารระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้ผู้ป่วยสามารถนำความรู้หรือข้อมูลทางด้านสุขภาพไปประยุกต์ใช้ในการดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสม เมื่อผู้ป่วยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคและการรักษาที่จะได้รับ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ป่วยมีความร่วมมือในการรักษาเพิ่มขึ้น และส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ดีขึ้นนั่นเอง แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้การสื่อสารนั้นประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพล่ะคะ วิธีหนึ่งที่สำคัญก็คือการใช้ภาษาที่ง่ายต่อการเข้าใจ ดังนั้นการใช้ภาษาธรรมดาจึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าใจและนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดูแลตนเองได้ ปัญหาหนึ่งที่เรามักจะพบในระบบบริการสาธารณสุขของเรานั่นก็คือ สิ่งที่ผู้ป่วยได้รับความรู้กับสิ่งที่ผู้ป่วยเข้าใจมักไม่ตรงกัน ซึ่งส่วนหนึ่งของปัญหาอาจเกิดจากข้อมูลทางสุขภาพมีความยากที่จะเข้าใจ แม้ในผู้ที่มีความฉลาดทางสุขภาพในระดับสูง สาเหตุที่ข้อมูลทางสุขภาพมักจะมีความเข้าใจยากอาจเนื่องมาจาก มีการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่ซับซ้อนเกินไป ยากที่จะเข้าใจ มีการใช้ศัพท์วิชาการ ศัพท์ทางการแพทย์ หรือคำศัพท์ที่คนทั่วไปไม่คุ้นเคย ผู้ป่วยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มีความตึงเครียด จากปัญหาทางสุขภาพของตนเอง และระบบบริการทางสุขภาพที่ซับซ้อน ทำให้ยากต่อการที่จะทำความเข้าใจข้อมูล ดังนั้นการใช้ภาษาธรรมดาจึงมีความสำคัญมากในการที่จะทำให้ผู้ป่วยเกิดการสื่อสารสองทางกับบุคลากรทางการแพทย์ และเกิดความเข้าใจในข้อมูลทางสุขภาพ และเมื่อรับรู้แล้วผู้ป่วยสามารถที่จะเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ ภาษาธรรมดาที่ใช้ไม่ได้แค่หมายถึงภาษาพูดเท่านั้น แต่รวมถึงภาษาเขียนในสื่อต่างๆที่เรามักจะให้ผู้ป่วยกลับบ้านไปอ่านเอง ก็ควรที่จะต้องใช้ภาษาธรรมดาและให้เหมาะสมกับบุคคลแต่ละกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น หากเป็นผู้สูงอายุ หากเราใช้ตัวหนังสือตัวเล็ก ผู้สูงอายุก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้ หรือแม้แต่กลุ่มเป้าหมายมีกลุ่มที่มีความรู้ต่ำ หรือว่ามี health literacy ต่ำ ดังนั้นภาษาที่ใช้จะต้องไม่ซับซ้อน และสามารถอ่านทำความเข้าใจง่าย มีรูปภาพประกอบ ก็จะทำให้สื่อนั้นน่าสนใจยิ่งขึ้น การใช้ภาษาธรรมดาไม่มีสูตรตายตัว จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละบุคคลหรือกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่ม เนื่องจากว่าภาษาที่เหมาะกับกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับอีกกลุ่มหนึ่ง เราต้องประเมินจากผู้ป่วยเป็นหลักว่าเขาเหมาะที่จะใช้ภาษาแบบใด และกระบวนการหนึ่งที่สำคัญคือการยืนยันว่าผู้ป่วยเข้าใจและรับรู้ในข้อมูลสุขภาพที่บุคลากรทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วยหรือไม่ ซึ่งวิธีการยืนยันนี้ก็อาจจะทำได้หลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น การทำแบบทดสอบก่อนและหลังการให้ความรู้ หรือการใช้ทักษะทวนความ เป็นการถามกลับกับผู้ป่วยเองว่าผู้ป่วยเข้าใจว่าอย่างไร ซึ่งในการใช้แบบทดสอบก่อนและหลังนั้น ก็อาจจะมีข้อด้อย ก็คือถ้าหากมันเป็น multiple choice หรือข้อสอบแบบตัวเลือก ผู้ป่วยอาจจะใช้วิธีการเดา เราก็ไม่แน่ใจว่าผู้ป่วยนั้นมีความรู้จริงอย่างที่เราให้ความรู้ไปหรือไม่ แต่หากเป็นการใช้ทักษะทวนความ จะเป็นการให้ผู้ป่วยอธิบาย หรือทวนซ้ำ หรือว่าสรุปความในสิ่งที่เราให้ความรู้ผู้ป่วยไป ก็จะทำให้เราเข้าใจและสามารถเสริมในประเด็นที่ผู้ป่วยไม่เข้าใจได้ โดยส่วนตัวของตนเองแล้วก็มักจะใช้ทักษะทวนความ ทักษะสรุปความ เพื่อที่จะสอบถามผู้ป่วยกลับไปว่าผู้ป่วยมีความเข้าใจว่าอย่างไร อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่า การสื่อสารด้วยภาษาธรรมดา อาจจะเป็นการสื่อสารด้วยการเขียนหรือการพูด ในรายวิชานี้เราจะเน้นไปที่การฝึกการพูดอธิบายด้วยภาษาธรรมดา ในชีวิตประจำวันของบุคลากรทางการแพทย์จะต้องมีการอธิบายการสื่อสารด้วยวิธีการพูดกับผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์อื่น เป็นประจำทุกวัน ในการสื่อสารกับกลุ่มเฉพาะบางกลุ่ม การพูดอธิบายอาจจะทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะเข้าใจข้อมูลทางสุขภาพได้ดีกว่าการเขียน เนื่องจากข้อจำกัดบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการอ่าน แต่อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการได้ยิน ดังนั้นการพูดอธิบายจะต้องพูดด้วยเสียงที่ดัง ฟังชัด และมีการทวนความเข้าใจของผู้ป่วยอย่างสม่ำเสมอตลอดการสนทนา หรือในกลุ่มผู้ป่วยเด็ก กลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาทางสายตา การให้เด็กเล็กอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ อาจจะทำให้เด็กเล็กไม่สามารถที่จะอ่านได้คล่อง และไม่เข้าใจในสิ่งที่ตนเองจะต้องทำ ดังนั้นการพูดการอธิบาย การจูงใจในผู้ป่วยเด็กจึงมีความสำคัญมาก ที่จะทำให้เพิ่มความร่วมมือในการรักษาในผู้ป่วยเด็กมากขึ้น แต่ในบางครั้งแม้ในผู้ที่สามารถอ่านหนังสือได้ดี ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็น แต่บางครั้งก็ต้องการการอธิบาย เพื่อที่จะให้เข้าใจข้อมูลทางสุขภาพให้ถ่องแท้และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ปัญหานี้มักจะเกิดขึ้นแม้ว่าเราจะมีสื่อสิ่งพิมพ์จำนวนมาก แต่ปัญหาของสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นข้อมูลทางสุขภาพนั้น ก็คือความซับซ้อนของภาษาที่ใช้ ความเข้าใจยาก แต่ในบางครั้งในผู้ที่สามารถอ่านได้ ก็ต้องการการอธิบาย เพื่อเพิ่มความเข้าใจ และสามารถนำข้อมูลไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง